สวัสดีครับ คุณผู้ชมแฟนเพจของ Set Thailand และ YouTube Set Thailand ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษ กับทุกครั้งที่มีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เราจะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ติดตามบรรยากาศวันแรกของการเปิดทำการซื้อขายของหุ้นน้องใหม่ในตลาดกันนะครับ และวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านด้วยบรรยากาศพิธีสดจากหอประชุมสุกรีแก้วเจริญอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับโดยพิธีการวันนี้ยังคงให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า โดยเราจำกัดผู้เข้าร่วมงานรักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางการกำหนดนะครับ วันนี้เราไลฟ์สดพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพครับใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า บี เอ REIT นะครับ โดย บี เอ REIT อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างหมวดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นการลงทุนในสิทธิการเช่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างและส่วนควบของทรัพย์สินบางส่วนที่ใช้ในการดำเนินงานสนามบินภายในโครงการสนามบินสมุยเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีและให้เช่าช่วงแก่บจก.กรุงเทพบริหารสนามบินซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบมจ.การบินกรุงเทพที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจพัฒนาและบริหารสนามบินรวมทั้งให้บริการสายการบินในนามสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ นอกจากนี้โครงการสนามบินสมุยครับเปิดให้บริการมากว่า สามสิบสาม ปีโดยมีจุดเด่นคือทำเลที่ตั้งบนเกาะสมุยซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ World Class นะครับ และเป็นสนามบินนานาชาติที่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งภายในและระหว่างประเทศมากมายอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจากทุกที่นะครับ บริการของเราข้างล่างพร้อมแล้วครับเราเชิญทุกท่านไปติดตามการต้อนรับ BAREIT บริษัท การบินกรุงเทพนะครับในการเปิดการซื้อขายกันครับ
เรียนท่านผู้บริหาร ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพ ท่านผู้บริหารบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วย ทรัสต์ ท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีต้อนรับและแสดงความยินดีแก่ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT เนื่องในโอกาสเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านรู้จักกับ BAREIT ผ่านทางวีดิทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
เพราะอะไรเกาะสมุย ถึงเป็นจุดหมายปลายทาง ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกยกให้เป็นเกาะสวรรค์ มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ นั่นก็คือ สวรรค์ไม่ได้เริ่มต้นที่เกาะสมุย แต่เริ่มต้นที่นี่ สนามบินสมุย ประตูสู่เกาะสวรรค์ สนามบินที่ได้รับการยอมรับจากนักเดินทางทั่วโลก ว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ลงจากเครื่องบิน ด้วยบรรยากาศสบายๆ เหมือนได้มาผ่อนคลายในรีสอร์ทส่วนตัว สนามบินสมุยได้รับการออกแบบและก่อสร้าง โดยคำนึงถึงสภาพสิ่งแวดล้อมของเกาะสมุยเป็นหลัก เน้นการออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติแวดล้อม ลักษณะอาคารเปิดโล่ง เพื่อให้บรรยากาศเป็นธรรมชาติในรูปแบบของเกาะสมุยมากที่สุด ทุกรายละเอียดล้วนผ่านการคิดและรังสรรค์จากนักออกแบบมืออาชีพ รับรองว่าคุณจะต้องเพลิดเพลิน ดื่มด่ำบรรยากาศจนแทบลืมไปเลยว่ากำลังเดินอยู่ในสนามบิน ล่าสุด สนามบินสมุย ได้รับรางวัลสนามบิน Green Airport ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้โครงการส่งเสริมสนามบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยได้รับการประเมินให้ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก จากการจัดการสนามบินอย่างมีประสิทธิภาพ และในวันนี้เมื่อเกาะสมุยกลับมาฟื้นฟูจนสวยงามเต็มที่ ประตูสู่เกาะสวรรค์บานนี้ ก็พร้อมเปิดต้อนรับทุกคนอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะประตูเชื่อมคุณมุ่งตรงสู่เกาะสวรรค์เท่านั้น แต่กลับมาพร้อมโอกาสครั้งใหม่ กับ บี เอ REIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพ กับการลงทุนในสิทธิการเช่าในสนามบินสมุยเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี โดยทรัพย์สินที่กอง Trust จะเข้าลงทุนได้แก่ ทางวิ่ง ทางขับและลานจอด อาคารผู้โดยสารทั้งภายในและระหว่างประเทศ อาคารตรวจบัตรโดยสาร และอาคารสำนักงานดับเพลิง บริหารงานด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ภายใต้กลุ่มบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือบางกอกแอร์เวย์ส ด้วยโครงสร้างจัดหารายได้ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ โอกาสดีๆ ที่คุณจะได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในคนสำคัญ ร่วมเติบโตไปพร้อมกับประตูสู่เกาะสวรรค์ สนามบินสมุยมาถึงแล้ว ประตูแห่งความสุข และโอกาสรับผลตอบแทนระยะยาวจาก บี เอ REIT อยู่ตรงหน้า คุณพร้อมจะเปิดประตูบานนี้ไปด้วยกันกับเราหรือยัง บี เอ REIT บี เอ Airport Leasehold Real Estate Investment Trust Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพ คำเตือน ทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน
และที่จบไปนั้นนะคะเป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ BAREIT ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการสำคัญในวันนี้คือช่วงพิธีลงนาม ในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพื่อลงนามค่ะ ขอเรียนเชิญคุณศรีภพสารศาสตร์ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพบริดจ์แมเนจเมนต์จำกัดเพื่อลงนาม พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารร่วมเป็นเกียรติค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนาณรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณรุ่งทิพย์เจริญวิสุทธิวงศ์ ผู้ช่วยผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และคุณภานพอังสุสิงห์ ผู้บริหารสายงานวานิชธนกิจธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณศรีภพสารศาสตร์ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพบริดจ์แมเนจเมนต์จำกัดเพื่อลงนามค่ะ ขอเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนาณรงค์ รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ BAREIT ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ เรียนท่านผู้บริหารบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ผู้จัดการกองทรัสต์ ท่านผู้บริหารทรัสตีที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และนักลงทุนทุกท่านครับ นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สนามบินการบินกรุงเทพ โดยใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า BAREIT เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยจะเริ่มทำการซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก ในหมวดกองทุนรวมและกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ด้วยมูลค่าตลาดรวม หนึ่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ ล้านบาท BAREIT เป็น ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนในสิทธิการเช่าสนามบิน กองแรกในประเทศไทย โดยลงทุนในสิทธิการเช่าที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และส่วนควบของทรัพย์สินบางส่วน ที่ใช้ในการดำเนินงานสนามบิน ภายในโครงการสนามบินสมุยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ปี และให้เช่าแก่บริษัทการบินบริหาร บริษัทกรุงเทพบริหารสนามบินจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน โครงการสนามบินสมุยเปิดให้บริการมาแล้วกว่า สามสิบสาม ปี โดยมีจุดเด่นคือทำเลที่ตั้งบนเกาะสมุย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ World Class และยังเป็นสนามบินนานาชาติที่รองรับเที่ยวบินทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ และด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของกลุ่มผู้ ผู้บริหารบริษัทการบินกรุงเทพ ในการดำเนินธุรกิจพัฒนาและบริหารสนามบิน ผมเชื่อว่า BAREIT จะมีศักยภาพในการเติบโตไปพร้อมกับการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวของประเทศไทยต่อไป สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณผู้บริหารบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้จัดการกอง ทรัสต์ ทรัสตี ที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วย ทรัสต์ ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่ช่วยให้สนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของกอง ทรัสต์ ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณแมนพงษ์เสนานรงค์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพานพอังสุสิงห์ผู้บริหารสายงานวานิชธนกิจธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนกล่าวแสดงความยินดีกับ BAREIT ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วยทรัสต์ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับทุกท่าน เรียนคุณแมนพงษ์เสนาดรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี เอ ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์สนามบินสมุย คุณศรีภพสารศาสตร์ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ในฐานะผู้จัดการกองทรัสต์ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่าย ขอแสดงความยินดีกับบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ในโอกาสที่นำหน่วยทรัสต์ของทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT เข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ การลงทุนผ่านกองทรัสต์เพื่อเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือกอง REIT ถือเป็นหนึ่งในการลงทุนที่น่าสนใจ ภายใต้ภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นที่ผันผวน หรือในภาวะเงินเฟ้อสูงในปัจจุบัน เนื่องจากผู้ลงทุนสามารถได้รับผลตอบแทนที่มีความสม่ำเสมอในระยะยาวจากเงินปันผลที่มีอัตราที่ดี ในขณะที่ความผันผวนต่ำกว่าการลงทุนในหุ้น จึงสามารถช่วยสร้างสมดุลให้แก่พอร์ตการลงทุนได้เป็นอย่างดี สำหรับ BAREIT นับว่าเป็นกองทรัสต์ที่มีความน่าสนใจ เนื่องจากเข้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีคุณภาพ เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบการส่งขนส่งทางอากาศ ตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพเพื่อรองรับการท่องเที่ยวของประเทศไทย และเป็นการลงทุนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศไทย ที่ภาวะเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวกำลังฟื้นตัว ประกอบกับมีรายได้ที่มั่นคงจากการให้เช่าช่วงสนามบินสมุยแก่บริษัทย่อยของบมจ.การบินกรุงเทพ ซึ่งเป็นผู้บริหารสนามบิน ทำให้มั่นใจได้ว่ากองทรัสต์จะมีรายได้ที่สม่ำเสมอจากการบริหารงานของสนามบิน นอกจากนี้กองทรัสต์ยังสามารถขยายการลงทุนไปในทรัพย์สินใหม่เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มศักยภาพ สร้างรายได้และผลตอบแทนที่ดีขึ้นแก่ผู้ถือหน่วยทรัสต์ จึงนับว่าเป็นการลงทุนที่ดีและมีความน่าสนใจมาก สุดท้ายนี้ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ขอขอบคุณ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ที่ให้ความไว้วางใจแก่ธนาคาร ได้สนับสนุนกลุ่มบริษัทเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางด้านการให้เงินกู้ เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายในครั้งนี้ เราเชื่อมั่นว่า BAREIT จะเป็นหนึ่งในกองทรัสต์ชั้นนำของประเทศไทย และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณคุณภานพอังสุสิงห์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน กล่าวแสดงความยินดีกับ BAREIT ในฐานะเจ้าของทรัพย์สินที่กองทรัสต์เข้าลงทุน ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนคุณแมนพงษ์เสนาณรงค์ รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณศรีภพสารศาสตร์ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ในฐานะผู้จัดการกองทรัสต์ คุณภานพอังสุสิงห์ ผู้บริหารสายงานวานิชธนกิจ ธนาคารกสิกรไทยจำกัด มหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่าย แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี เอ ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์สนามบินสมุย ขอแสดงความยินดีกับบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด ในโอกาสนำหน่วยทรัสต์ของทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สนามบินการบินกรุงเทพ หรือ บี เอ REIT เข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทการบินกรุงเทพมีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาและบริหารจัดการให้สนามบินของเราทั้งสามสนามบิน เป็นสนามบินที่ดี มีศักยภาพ สามารถรองรับเที่ยวบินและนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางสู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย สำหรับสนามบินสมุย เป็นสนามบินแห่งแรกของบริษัท เป็นสนามบินเอกชนแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นสนามบินนานาชาติที่รองรับเที่ยวบินทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ด้วยรูปแบบสไตล์รีสอร์ท ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสนามบิน การใช้วัสดุที่กลมกลืนกับธรรมชาติ ประกอบกับการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐานสากล ทำให้สนามบินสมุยเป็นที่รู้จักและยอมรับจากนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมเยือน จึงนับได้ว่าสนามบินสมุย เป็นเกตเวย์สำคัญสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเกาะสมุยและหมู่เกาะใกล้เคียง นับเป็นเกาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก บริษัทขอให้ความมั่นใจแก่นักลงทุนว่า เราได้ส่งมอบสนามบินสมุย ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ดีและมีศักยภาพ สามารถสร้างรายได้สม่ำเสมอแก่กองทรัสต์ ดังนั้นนักลงทุนทุกท่าน จะได้รับการตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอเช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณศรีภพสารศาสตร์ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัด กล่าวในโอกาสที่ BAREIT เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี เอ ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์สนามบินสมุย คุณพานพอังสุสิงห์ ผู้บริหารสายงานวาณิชธนกิจ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่าย แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัดนะครับผมมีความยินดีในโอกาสสำคัญที่กองทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สนามบินการบินกรุงเทพ หรือ BAREIT จะเข้าซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันนี้นะครับ บริษัทในฐานะผู้จัดการกองทรัสต์มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่กองทรัสต์เข้าลงทุน โดยครั้งแรกลงทุนในสนามบินสมุยนะครับสำหรับกองทรัสต์ BAREIT ถือเป็นทรัสต์กองแรกในประเทศไทยที่เข้าลงทุนในสินทรัพย์ประเภทสนามบิน ซึ่งจะได้รับประโยชน์เป็นค่าเช่าจากสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินกิจการสนามบินสมุย ระยะเวลาทั้งสิ้น สิบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ มูลค่ารวมของกองทรัสต์ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับ ด้วยศักยภาพของโครงการที่อยู่ในทำเลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวที่โดดเด่น บริษัทจึงมั่นใจว่าจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในกองทรัสต์เพื่อโอกาสในการรับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอในระยะยาวนะครับ สุดท้ายนี้ในนามของบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัดต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและให้การสนับสนุน ได้แก่สำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทย ผู้จัดจำหน่ายหน่วยทรัสต์ทุกบริษัท สื่อมวลชน ตลอดจนผู้ที่มีส่วน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนกองทรัสต์ BAREIT ให้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จในวันนี้ โดยบริษัทจะใช้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการกองทรัสต์เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้แก่ผู้ลงทุน ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณศรีภพสารศาสตร์ค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณรุ่งทิพย์เจริญวิสุทธิวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีแก่คุณพุทธิพงศ์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบโล่แสดงความยินดีแก่คุณศรีภพค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ขณะนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ BAREIT ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพานพอังสุสิงห์ผู้บริหารสายงานวานิชธนกิจธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจาก BAREIT รับหน้าที่สั่นระฆังร่วมกับพิธีเปิดการซื้อขายในวันนี้ด้วยค่ะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมนะคะในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ และในระหว่างนี้นะคะดิฉันจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนะคะของ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT ค่ะ โดยจุดเด่นของโครงการที่กอง Trust ลงทุนก็คือโครงการสนามบินสมุยโดยมีการเจริญเติบโตด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาะสมุยซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ โดยเว็บไซต์ของ Travel and Leisure จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกเป็นอันดับที่เจ็ดจาก ยี่สิบห้า และเป็นเกาะเพียงแห่งเดียวของไทยที่ได้รับการจัดอันดับ อย่างไรก็ตามค่ะโครงการสนามบินสมุยได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ BAREIT นะคะ ขณะนี้เรากำลังรอสัญญาณอยู่นะคะเนื่องจากเวลาในการเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นแบบแรนดอมค่ะ และบัดนี้ได้เวลาที่ BAREIT พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะเรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT นะคะ ด้วยราคาเปิดตลาด สิบ บาท สิบ สตางค์ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารมองที่กล้องค่ะ ให้ได้เก็บภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ที่ BAREIT ได้เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารมองที่กล้องสักครู่นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับ BAREIT นะครับ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพกับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สิบบาทยี่สิบ สตางค์นะครับบวก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ จากข้อมูลเอกสารข่าวที่ทางบริษัทได้ให้ไว้กับสื่อมวลชนในเช้านี้ครับคุณลีลพัฒน์ลีละวันลีละหะวณิชนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพ REIT Management จำกัดในฐานะผู้จัดการกองทรัสต์ให้ข้อมูลไว้นะครับว่า BAREIT มีนโยบายเข้าลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินกิจการสนามบินสมุย ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีศักยภาพเติบโตสูงครับโดยเกาะสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย สนามบินสมุยจึงเป็นเกตเวย์ที่รับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะสมุยและหมู่เกาะใกล้เคียง สามารถสร้างรายได้ตามการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ ในช่วง สิบ ปีย้อนหลังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนามบินสมุยรองรับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกรวมกว่า สองจุดหก ล้านคนต่อปีครับ แล้วก็มีเที่ยวบินรวมกว่า สามหมื่น เที่ยวบินต่อปี กองทรัสต์จะมีรายได้จากการให้เช่าช่วงทรัพย์สินแก่บริษัทกรุงเทพบริหารสนามบินจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน จึงมั่นใจได้ว่าทรัพย์สินดังกล่าวครับจะมีการบริหารจัดการที่ดี และการจัดหารายได้จากผู้เช่าที่มีศักยภาพ ส่งผลให้กองทรัสต์มีรายได้สม่ำเสมอตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ภายใต้เงื่อนไขที่สามารถปรับขึ้นค่าเช่าประมาณปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับช่วงปีแรกคาดว่าจะจ่ายผลตอบแทนประมาณ แปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยการจ่ายผลตอบแทนอาจจะจ่ายคืนในรูปเงินปันผลหรือเงินลดทุน ซึ่งถือว่าเป็นกองทรัสต์ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจกองหนึ่งในกลุ่มกองทรัสต์ในตลาดครับ ผู้ลงทุนท่านใดสนใจข้อมูลนะครับ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากหนังสือชี้ชวนของบริษัทได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกลต ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และข้อมูลทั่วไปของกอง Trust ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ รีท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ บี เอ อาร์ อี ไอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ติดตามกันได้ในครั้งถัดไปนะครับ กับการไลฟ์หลักทรัพย์ที่จะเข้าทำการซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ กันที่นี่ครับ Facebook Page Set Thailand และ YouTube Set Thailand นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
BAREIT เป็นกอง ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพค่ะ ซึ่งเราจะหาผลประโยชน์จากสิทธิการเช่าที่เราได้มา และก็นำผลตอบแทนให้กับนักลงทุนทั่วไปค่ะ หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่สามารถที่จะนำหน่วย ทรัสต์ เนี่ยเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ อีกประโยชน์ส่วนหนึ่งก็ในส่วนของตัวกอง ทรัสต์ เองเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะระดมเงินทุนผ่านทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมทรัพย์สินเข้าไปในกอง ทรัสต์ แล้วก็ระดมทุนกับทางผู้ลงทุนต่อไปในอนาคตค่ะ